โดเรม่อนตอนหมอนรองนั่งก็มีวิญญาณนะ
อืม อืม เอ๊ะ เฮ้ย โอ้ย
กลับมาแล้วครับ อ๋อ อะไรล่ะครับ
เป็นนิสัยที่ไม่ดีของบ้านนี้น่ะ
หืม
ทำไมถึงได้เก็บของไว้เยอะแบบนี้นะ พอคิดว่าไอ้นี่ก็คงใช้ประโยชน์ได้บ้างมันก็ทิ้งไม่ลงเลย
อืม อืม ยุย
ดีละ โดเรมอนเธอต้องมาช่วยแม่นะ
ผมตั้งใจว่าจะทานโดเรยากิที่ซื้อมาครับ
โนบิตะ
เอา
โนบิตะ
เอ้ย
โนบิตะอ๋อ โถเอ้ย หายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย
ยุยเกือบไปแล้วไหมล่ะ วันอาทิตย์ทั้งทีใครจะยอมเสียเวลาช่วยแม่กันเล่า เฮ้ยโอ้ย เจ็บจัง เฮ้ยใครกันล่ะเนี่ยเอาของแบบนี้มาทิ้งไว้กลางถนนได้ไง
บ้าจังเลย โนบิตะนี่นะโนบิตะ
เกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องแล้วแม่จ๋า
อ๋ออ้าว อ้าว
งุ้ย
รีบร้อนอะไรนะจ๊ะพ่อ
มันเกิดเรื่องแล้วนะสิ
หืม
อ๋ออืม
เฮ้ย บ้าจังเลยทิ้งขวดน้ำไม่เป็นที่เป็นทางแบบนี้ได้ยังไงกันน่ะ
บ้าที่สุด
ฮะ
มาเขียนเล่นบนตู้กดน้ำแบบนี้ได้ยังไง
มีพวกเด็กไม่ดีอยู่สินะนี่ อะ อี เออ อ๋อให้ล้มหมดเลย
อืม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 อ๋ออ้าวฮะอ๋ออ้าว โนบิตะ
อะ โดเรมอน
อืมทำอะไรของนายเนี่ยฮะ
คนที่เอาจักรยานมาจอดตรงนี้ต่างหากแล้วที่ผิดน่ะ
อ๋อเอ๋ย
มันมีเยอะขึ้นเรื่อยๆมันรบกวนชาวบ้านเขาอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อฮ่าฮ่าพอจะเข้าใจอยู่นะ
อ้าวแล้วมาทำอะไรที่เนี่ยนาย
ถ้านายไม่รีบกลับบ้านมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานะสิ
เฮ้ยอะ ไม่จริงอ่ะ
เอาใจเออ
มันล้มอีกแล้วอ่ะ
โถ เฮ้ย เริ่มใหม่ตั้งแต่แรกสินะ
อาจารย์ที่เป็นพ่อสื่อให้นะเหรอ
ใช่แล้วบังเอิญไปเจอที่สถานีนะสิ
แล้วจะเข้ามาเมื่อไหร่ล่ะคะ
เห็นว่าพอเสร็จธุระก็จะแวะเข้ามา เดี๋ยวตอนเข้ามาจะโทรมาก่อนตอนนี้ยังมีเวลานะ
โอ้ยรู้สึกเกรงไปหมดแล้วนะ
เฮ้ย แม่จ๋าเดี๋ยวเสื้อพ่อนะเสื้อ
ใครจะมาเหรอ
พ่อสื่อของคุณแม่กับคุณพ่อจะมานะสิ
พ่อสื่อ มันคล้ายๆกับสื่อสารมวลชนหรือเปล่าอ่ะ
อะไรจะไม่ใช่แบบนั้นพ่อสื่อน่ะเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญเวลาที่มีการแต่งงานยังไงเล่า เป็นเด็กไม่เข้าใจหรอก
อ๋อเอ๊ะ รู้สึกตู้หนังสือดูว่างๆชอบกลนะเนี่ย
ก็ถึงได้บอกยังไงเล่าให้นายน่ะรีบกลับมาบ้านเร็วๆ
นี่ หรือว่า จะโละทิ้งไปหมดเลย
ไอ้เจ้าเอ๋ยเหมือนว่าจะใช่ฮะ
อุตส่าห์สะสมไว้
โนบิตะกลับมาแล้วเหรอถ้างั้นก็มาช่วยกันหน่อยสิ
อย่าสะอึกสะอื้นเลยนะ นายน่ะยอมตัดใจซะเถอะนะของที่ยังไงก็ต้องทิ้งนะมันมีเยอะนะ
ไม่ใช่นะ
อ้าวใจโอ้ย
แบบนี้เป็นการดูถูกของทุกอย่างเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้
ขนาดของที่อยู่เนี่ย
ยโอ้ยโอ้ย
ยังมีที่ใช้ได้อยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยพูดอะไรเนี่ยมีสาระก็เป็นด้วยนะ
อย่างเช่นแก้วเนี่ย
ทะลุเป็นรูแล้วล่ะ
ตอนที่ไม่อยากดื่มอะไรก็ใช้ได้ไม่ใช่เหรอ
เอ๋ย
แล้วเนี่ย
เครื่องเล่นเทปที่พังแล้ว
ก็เอาไว้ใช้ตอนพี่อยากฟังไงอะ ไอ้นี่ด้วย
ก็หลอดไฟที่หลอดขาดแล้ว
ก็ใช้เฉพาะตอนกลางวันดิไอ้นี่ด้วย
ของฝากที่ไม่รู้จะเอาไปวางไว้ตรงไหนไงเล่า
อย่างไอ้อันเนี้ยไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนไม่เห็นจะต้องเอาไปทิ้งนี่นะ
กะแล้วว่าต้องพูดอีแบบเนี้ยคนสมัยก่อนน่ะเขาให้ความสำคัญกับสิ่งของนะ แต่พอสังคมขยายตัวขึ้นก็เริ่มเปลี่ยนนิสัยไปใช้ทิ้งใช้ขว้างแบบที่โนบิตะพูดนะมันอาจจะจริงก็เป็นได้นะ
ใช่มะ
ในศตวรรษที่22ก็ยังมีปัญหาแบบนี้อยู่เลยล่ะฮะดังนั้นแล้วนี่เลยไม้ปลุกวิญญาณ มีของอันไหนที่เป็นของสำคัญบ้างมาฮะ
เออ ยังมีหนังสือการ์ตูนที่ซ่อนเอาไว้อยู่
อ้าวโอเค ฮึดนี่
ทำอะไรงั้นเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่าลองเอาไปทิ้งที่ไหนสักแห่งหนึ่งสิ
ฮะ เออ
อ๋อ มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
โดนเอาไปทิ้งแน่เลยโดเรม่อน
น่านายลองดูไปเถอะนะ
ไอ้ของแบบนี้แหละน่าทิ้งที่สุด
แงจะโดนทิ้งแล้ว เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะน่ากลัว
นั่นไงเห็นไหม
อืมเออ
สิ่งที่ไม้เนี่ยไปแตะเข้าแล้วก็จะมีวิญญาณไงเล่าดังนั้นจะเอาไปทิ้งไปขว้างไม่ได้นะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง ดีจังเลยนะที่ไม่โดนเอาไปทิ้งน้องการ์ตูน
ดีจังเลยนะ
นี่ให้ฉันยืมไม้นั่นหน่อยสิ
ก็ได้อยู่หรอกนะ จะเอาไปใช้ทำอะไรเหรอ
<laughs> ให้ของทั้งหมด ในห้องนี้ มีวิญญาณให้หมดเลยแปะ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 ให้หมดเลย
โอ้โหก็ลกอะพี่ โอ้โห
<laughs> เท่านี้ก็ไม่มีใครเอาไปทิ้งแล้ว เออจริงด้วย ฮึบนี่นะนี่นะนี่นะแปะแปะหมดเลย
โอ้หวงของนั่นเลย
ฮะ ไหนๆก็แล้วใช้กับทั้งบ้านหมดเลยนี่แหละ <laughs> ฮึบฮึบ เฮ้ย
แตะทั่วไปหมดเลยนี่ฉันว่านายน่ะอย่าแตะมั่วซั่วจะดีกว่านะการให้ความสำคัญกับของนั้นมันก็ดีแต่บางทีก็ต้องตัดใจเอาไปทิ้งบ้างอะนะมันรก
เข้าใจแล้วนะเข้าใจแล้ว
โอ้ย
ขอไปเช็คกับของในเมืองหน่อยนะ
อ้าวรอเดี๋ยวก่อนสิโนบิตะ โถ่เอ้ยกลายเป็นสุดโต่งอีกฝั่งไปซะแล้วเนี่ย
ต้องให้ความสำคัญกับของทุกอย่างเลย
นี่เราจะไปไหนดีอะ
ยี่
ไปที่ประจำก็แล้วกัน
เฮ้ย เฮ้ย เข้าฮ่า เฮ้เฮ้โฮ นี่แน่ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
ฮะ
ฮ่า อู
โนบิตะทำอะไรอยู่อ่ะ
้
นี่โนบิตะทำพิธีอะไรอยู่วะ
อ๋อ
อืม
นี่พวกนายลองหักกิ่งไม้นี่ดูสิ
ฮะ
เอ้ย ฮะ
อ๋อ อึ๊บ
แบบนี้เหรอ
อืม
ฮักกะไล่สุเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวเถอะ
อาเจิบอาเจิบ
โอ๊ย
เดี๋ยว
อ่ะอ้อยอ้อยอ้อย
นี่
โอ้ย <laughs> พวกนายเนี่ยจะไปเที่ยวหักกิ่งไม้พร่ำเพรื่อแบบนั้นน่ะไม่ได้หรอกนะ
นี่ก็นายน่ะบอก
หน่อย
อ่ะอ่ะเฮ้ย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 
นายเป็นคนบอกให้ฉัน
หักเอง
เฮ้ยเฮ้ย
หักเองนะเฮ้ย
หยุดนะ
เฮ้ยโดเรมอน
หยุด
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อมีอะไรเหรอทำไมดูรีบร้อนจังเลยอ่ะ
เฮ้ย ทั่วทั้งเมืองมีวิญญาณหมดแล้วล่ะ แล้วพ่อกับแม่
ตอนนี้น่ะกำลังจัดของให้เข้าที่อยู่อะดิ
นี่ฉันอยากเห็นผลของไม้ปลุกวิญญาณจังเลย
ช่วยไม่ได้นะ
ไปเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าเร็วๆ
ฉันรู้แล้วนะรู้แล้วรู้แล้วอุ้ย
อุ้ยของโล่งไปเยอะเลยนะ
เออนี่แม่จ๋าไอ้เบาะรองนั่นน่ะเพราะว่าเปลี่ยนได้แล้วนะเนี่ย
นั่นสินะซอมซ่อแบบนี้ดูแล้วไม่ดีเลย เอาไปทิ้งเถอะ
อืม
อยากเห็นเร็วๆจัง
มาดูกันเลย
อืม
นี่ไปกันเถอะ
เฮ้ยไม่ได้นะทุกคนครับคนจริงๆผมคือผู้ชายคนนั้นน่ะเนี่ย
เฮ้ย เอ้ย ไม่จริงนะไม่จริงผมไม่ได้ทำ
ไอ้หมอเนี่ยมาเขียนเล่นบนตัวฉันนะคะ
อืม
ไอ้ที่เอามาจอดในที่ห้ามจอดเนี่ยพอสักทีจะได้ไหม
โถ่เอ้ย
เอาแล้ว
เท่านี้ทุกคนก็ให้ความสำคัญกับข้าวของแล้วล่ะ
อืมเออเอออืมอืมอืม
แม่ หลังจากทำเรื่องดีๆแล้วนะมันมีความรู้สึกดีจริงๆ
ไม่ได้ต้องทำการบ้านให้เสร็จนะ
นะ
ฉันสามารถทำให้คะแนนนายดีขึ้นได้นะ
ฮะ
อืมอืม
นานๆทีใช้ฉันให้เป็นประโยชน์บ้างสิ
สมุดโน้ตน่ะเขาบ่นนายอยู่เนี่ย
เอาไว้คราวหน้าเถอะนะ
ไม่ได้เรื่องเลย
ยุ้ย
เอ๋ยเออเออ
แบบเนี้ยถึงจะถูกคุณครูดุเอาตลอดไงที่สำคัญเลยนะนายนะ
หน่อย เป็นสมุดแท้ๆอย่ามาทำกลางนะนี่นะ
อืมอืม
โนบิตะแกล้งอะโนบิตะเขาแกล้งไง
โอ้โหโอ้ย โอ้ยลั่นเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าโดนแกล้ง
หนวกหูจังเลย
เช่ เป็นเจ้าหน้าที่แย่มาก
ฮะใครอีกอะ
ขว้างปาของแบบนั้นได้ยังไงอะ
ใช่ฉันก็เหมือนกันไม่เคยได้แตะบอลเลยสักครั้งเดียว
เอ๋ อะไรล่ะเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลย
ไม่อยากโดนคนแบบนี้ใช้งานเลยฮะ
อืม
ใช่นิสัยไม่ดี
ใช่ไม่ชอบเลย
ใช่
โอ้ยมันบ่นกันใหญ่
คนอะไรก็ไม่รู้ไม่รักของ
เป็นแบบนี้ไปได้
เลย
ไม่รักษาของ
ยังไง
น่าเบื่อ
เลย
เสียง
เออใช่แล้ว
เงียบไปเลยถ้ายังจะ
แย่มาก
เออ
บ่นกันอีกแล้วฉันจะทิ้งพวกนายไปให้หมดเลยด้วย
อ๋อ
เฮ้ยเออ
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหโดนเลย
อ่ะ
เอ๋ย จะโนบิตะ
ดูเหมือนเขาจะโมโหกันเนอะ
หน่อยยกโทษให้ไม่ได้
จัดการได้เลย
เลยพวกเราลุม
อืม
ไปเลย
เลย
อ้าว
นี่แน่
วาย
เอ้ยโอ้ยเร็วๆแย่แล้ว
อ้า
อย่าหนีนะ
โอ้ย
อืม
นี่นะ
อืม
เอ้ยหนีเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าเร็วๆเร็วๆเข้าเราต้องไปปิดสวิตช์ที่ไม้ปลุกวิญญาณแล้ว
เจ้าอยู่ไหนล่ะไม่มีอะฮะอยู่ไหนอะ
เอ้าแล้วอย่าบอกนะว่าทำหล่นไปแล้วอะ
ตอนที่กลับมาถึงบ้านมันยังมีอยู่นี่นา
ไอ้พูดจริงเหรอ
จริงมั้ง
เอ้า เหรอ
แม่นี่
เอ้ย
ไอ้ฉันแบบไม่บรรยะบรรยังทุกทีเลย
เดี๋ยวสิหยุดเดี๋ยวนี้นะ
นี่
แม่ครับไม่เป็นไรใช่ไหม
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอหยุดเดี๋ยว
นี่นะ
ไอ้นี่มันยังไงกันแน่เนี่ยโอ้
นี้นะ
คือแหมเรื่องนี้มันก็
ย
มีสาเหตุอยู่นะ
ทำอะไรสักอย่างเร็วเข้า
เฮ้ย
เฮ้ย
no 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 หยุดนะหยุดนะหยุดนะ
เอาจัดการ เอาเร็วช่วยกัน
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นะไปไหนเฮ้ย
โอ๊ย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 
นี่นะนี่นะนี่นะ
ตายแล้ว
อ้า
หนีเหรอ
โอ๊ยโอ๊ย
ฮะนี่นะ
โอ๊ย
ชุบ เป็นยังไง
โอ๊ย
นี่แบบนี้มันไม่ตลกเลยนะหน้าที่ของนายเคยฉันนั่งไม่ใช่เหรอ
พ่อฮะ
มีอะไรเหรอ
คือ
เจ้าหมอนรองนั่งเนี่ยไม่ยอมให้พ่อนั่งนะสิ
หมอนรองนั่งเหรอ
กะว่าจะนั่งเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนใบใหม่แท้ๆไม่ไหวเลยเป็นหมอนรองนั่งที่ไร้ประโยชน์มากนี่หน่อยอะโอ๊ย
ไม่อะ
เจ็บนะเนี่ยโอ้ย
พ่อครับ
เอ๋ย
พวกนายไม่มีสิทธิ์มาพูดจาว่าร้ายหมอนรองนั่งนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว เขาบอกว่าคนที่มานั่งมีแต่พวกป่าเถื่อนทั้งนั้น
เอ้ยมันก็จริงอะนะ
เดี๋ยว นี่หนวกหู ฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะ พวกข้าวของที่อยู่ในบ้านไม่มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ฉันอย่างเด็ดขาดเลยล่ะจะ เอ้ย
เงียบแล้ว
สงบลงแล้ว
ใช่
สุดยอดเลย
แหม นี่
อ๋อ ทางนี้ก็สงบลงแล้ว
แย่มากมาก
ไม่เข้าใจความรู้สึกของสิ่งของเลย
ยกโทษให้ไม่ได้ยกโทษให้ไม่ได้
หมดโมโหกันอีกแล้วหมดกันใหญ่ ทุกคนหนีเร็วเข้า
เหรอ โอ้ย
อ้าย
เอาไม่ไหวแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วออกไปข้างนอก
โดนลุม โอ้ยโดนลุมนี่แน่
โอ๊ยโอ๊ย
ออกไปข้างนอกเร็วเข้า
พอสักที
โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
ขามันไม่ยอมขยับอ่ะ
เฮ้ย
วิ่งสิวิ่งวิ่ง
แบบนี้ไม่รอดแน่โอ้
เอ้ย โนบิตะ
เอ้ย
ระวัง
เอ้ย
โห
โนบิตะ
แย่แล้วโอ้ยโอ้โหแย่แล้วทำไม่ดีไม่รอดแล้วโอ้โห
เอา โนบิตะไม่มีของที่ยังไม่ได้ปลุกวิญญาณเลยเหรอ
ฮะไม่มีหรอกปลุกไปหมดแล้วโอ้ยเจ็บโอ้ยจริงด้วย
โอ้
ในห้องน้ำ
เอ้ย เอาเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยแคบจังอะ
โอ้
โอ้ย
เฮ้ย
แคบจังเลย
โอ้ย
นั่งเข้ามาตั้ง 4
แน่นโอ้โห
ตอนนี้ก็ถือว่าปลอดภัยแล้วนะ
คน
จะทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
มีแต่ต้องปิดสวิตช์ที่ไม้ปลุกวิญญาณอย่างเดียวเลยล่ะ
ฮะ
หา อุ้ยโอ
โทรศัพท์ดัง
อาจารย์มาแน่ๆเลย
เป็นเรื่องใหญ่แล้วไง
ไม่อยู่บ้านแล้วเนี่ย
ดีละ ถ้างั้นพ่อจะไปรับเอง
เอ๊ะ
จะไหวเหรอครับพ่อ
อย่าฝืนนะพ่อ
โอ้ยโอ้โห แบบนี้ไม่รอดแน่
เฮ้ย
ไม่ไหวหรอก
ฮะ
สายหลุดแล้วล่ะ
จะทำยังไงดี
โดเรม่อน และไม้ปลุกวิญญาณอะไรนะมันอยู่ที่ไหนเหรอ
คือเรื่องนั้นน่ะนี่นายนึกออกบ้างไหมเล่า
นึกไม่ออกอะขอโทษนะ
ช่างมัน ยังไงตอนนี้คิดเรื่องจะหนีออกจากนี่ก่อนก็แล้วกันนะ
คุณโนบิตะคุณโนบิตะ
จะ
ใครเรียก
เอ๊ะอ้าวใครเรียก
ฮะ
ตรงนี้ครับ
ตรงไหน
อ้าว
ตรงนี้ครับ
อ๋อนี่นาย
เจ้าตัวที่พ่อซื้อตอนที่ไปทำงานต่างจังหวัดนี่
มีอะไรเหรอ
ไม้ปลุกวิญญาณอยู่ใต้หมอนรองนั่ง
พูดจริงเหรอ
จริงครับเพราะว่าผมเห็นกับตาครับ
โอ้ยช่วยได้เยอะเลยขอบใจมากเลยนะว่าแต่ทำไมนาย
เป็นการตอบแทนที่ช่วยผมครับเวลาที่ลำบากเราต้องช่วยกันจริงไหมครับ
โอ้โห
อ๋อ
พูดดีแฮะ
อ๋อ
อืมอุ้ย
จึ๊ก แต่ว่าข้างนอกมีเครื่องดูดฝุ่นอยู่นะ
นี่ยังไงตอนนี้พวกเราก็ต้องร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะ
นั่นสิ
โอ้ ตกลงตามแผนนะ เอาละไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
สู้เขานะครับนี่
เฮ้ย
อ้าวนี่แน่
เอาเลย
ทุกคน ไปเลย
โนบิตะ
ฮะ
พ่อครับเร็วเร็วรับเร็วเร็วเข้า
ฮัลโหลฮัลโหล หน่อยเจ้านี่ก็มีวิญญาณแล้วเนี่ย
เอ้ยพ่อครับหาไม้หาไม้ดิเร็วอยู่ใต้หมอนรองครับ
เข้าใจแล้ว
ใต้หมอนรองอุ้ยอุ้ย
หมอนรองนั่นหมอนรอง เจอแล้วนั่นไงดีละ เอาไปโอ้ย ไม่ยอมแพ้เด็ดขาดนี่อ๋อโอ้ย
นี่นะ
พ่อครับพ่อครับ
เอ้ยโอ้อีกนิดเดียว โอ้ยมาได้แค่นี้เลยเนี่ยอ๋อ
พยายามหน่อยครับ
อีกนิดเดียวจะถึงอยู่แล้วโอ้โหแล้ว
พ่อครับระวังพยายามครับ
พ่อจ๋าพยายามเข้า
พ่อเองก็พยายามจนถึงที่สุดเหมือนกันนะแต่ฮะ เฮ้ย เฮ้ย จริงด้วยสิ งานที่แท้จริงของฉันก็คือการปกป้องครอบครัวนั่นเอง นี่ ลุยกันเลย เอาละอีกแค่นิดเดียวอีกแค่เดียวเท่านั้น แม่จ๋า อ๋อ เอาละโดเรม่อนโนบิตะ เจ้านี่ ได้แล้วได้แล้ว นี่ไงได้แล้ว นี่
พ่อครับรีบกดสวิตช์แล้วเข้า
เข้าใจแล้วสวิตช์กด
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย อาจารย์ โทรศัพท์ค่ะเมื่อกู้สายมัน
นี่แก
พ่อจ๊ะ อาจารย์บอกว่าไว้จะมาวันหลังแทนนะ
พ่อครับสำเร็จแล้วนะ
แม่จ๋า
ว่าไงจ๊ะ
เจ้าหมอนใบนี้ ถ้าจำไม่ผิดพ่อซื้อมาตอนแต่งงานสินะ
เอ๊ะ อืม
แค่หมอนรองนั่งเองจะแบบไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ
ไม่ได้นะ ต้องเลือกของให้มันเหมาะกับคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวเราสิคะ
เสาหลักของครอบครัวเหรอ
ใช่ค่ะเสาหลักที่จะคอยค้ำจุนครอบครัวของเรา
อ๋อ มันรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้สิ
เดี๋ยวก็ชินไปเองนั่นแหละค่ะ
เป็นไงใส่แบบนี้ดีมีชาติตระกูลไหม
แหม
<laughs>
勉強スポーツ友達とのことも頑張っているのに何も変わらない。僕は苦手や失敗、やるせない気持ちそのもの、
ฮะ อืม อ่า <laughs>
きっと誰もが持ってる臆病な気持ちそのもの。
เออเออเออ โอ้โอ้อุ้ยอ้าวอืม
君の中ののび太、今はどうしていますか。
อืมอืมเป็นไง อืมนี่
心の片隅で
อืม เออเออ อืมยอมไหมฮะ
泣いていま
อ่าอืมแค่นี้แค่ขำๆเนี่ย
すか。
อืม
พ่อจ๋าเร็วเข้าสิ
เออเออเออ เออ อืม
พ่อครับ
อ่า อ่า อืม
แม่ต้องขอโทษด้วยที่มารบกวน
ไม่หรอกค่ะพวกเรายินดีมากเลยค่ะ
ไว้มาเที่ยวใหม่นะครับ
อืม
อาจารย์เนี่ยดูไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิดนะคะ
ใช่
แล้วการบ้านล่ะ
พอนั่งเก้าอี้แล้วรู้สึกมันแปลกๆ
เฮ้ยเลิกพูดอะไรแบบนี้แล้วก็รีบทำการบ้านเถอะนะ
ไม่ละไม่เอา แบบนั้นมันน่าสงสารเก้าอี้นะเพราะฉะนั้นฉันจะไม่ทำการบ้านละ สรรพสิ่งทั้งปวงล้วนมีวิญญาณ
ถ้าอย่างนั้นการบ้านเองก็มีนะ
เอ๊ะ
การบ้านเองก็มีวิญญาณนะ
เฮ้ย แบบนั้นฉันไม่ไหวนะ